สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ ก่อนอื่นเราตำพริกก่อนจ้า จ้าใส่กระเทียมจ้าโขลกให้ละเอียดนะ กุ้งนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะ ละเอียดแล้ว กุ้งกับพริกกระเทียมเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ติดหวาน ผงเอซ่า ใส่พระเอกของเรา กะปิ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ต่อไปเราจะสับมะม่วงใส่นะจ๊ะ มะม่วง ใส่มะม่วงลงไปค่ะ มะนาว ตำทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง แม่ทำน้ำพริกกะปิค่ะ
เขาเจาะน้ำแข็งที่อยู่บนทะเล
จำ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่น้ำปลาจ้า สักสองช้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นสามช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นน้ำอุ่นลงไปนะคะ วันนี้มีผู้ช่วยเชฟด้วยค่ะ ผู้ช่วยเชฟค่ะ อย่าพึ่งนะคะ โอเค
มันล้างมันเด่นใส่ตา
ใส่น้ำอุ่นทำไมอ่ะ แม่ตามใส่น้ำอุ่นทำไม
พอแล้วก็ต้อง ง่ายท้ายด้วยการใส่มะเขือนะจ๊ะ อันนี้เป็นมะเขือคืนกรอบจ้ะ มะเขือคืนกรอบจ้า เสร็จแล้วค่ะ